มิงกะลาบา ขอให้ความมงคลจงเกิดกับท่าน อีกหนึ่งความหมายดีๆของคำคำนี้ครับ สวัสดีประเทศพม่า ดินแดนแห่งพลังศรัทธา สวรรค์ของบรรดานักแสวงบุญ แบ่งปันวันเดินทางยังอยู่ที่เมืองย่างกุ้ง กับเส้นทางบุญและสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ทั้งเก้า ที่ชาวพม่ามีความเชื่อว่า หากใครได้สักการะครบทั้งเก้า แล้วจะเป็นมงคลต่อชีวิตอย่างยิ่งครับ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเบียร์และแบ่งปันวันเดินทางก็ได้พาคุณไปสักการะ ห้า สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ในย่างกุ้งมาแล้ว เชื่อว่าหลายคนคงรู้สึกเหมือนที่เบียร์รู้สึกนะครับว่าอิ่มอกอิ่มใจ อิ่มบุญกับสถานที่นั้นๆเป็นอย่างมาก และยังได้เห็นถึงพลังศรัทธาของชาวพม่าที่มีต่อพระพุทธศาสนา นั้นเดี๋ยวตอนนี้ไปร่วมชมความประทับใจในครั้งนั้นกันก่อนเลยครับ แบ่งปันวันเดินทางในเส้นทางแห่งพลังศรัทธา สวรรค์ของบรรดานักแสวงบุญ ก็ได้เดินทางไปแล้ว ห้า สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ในเมืองย่างกุ้งครับ ถือเป็นครึ่งทางของเส้นทางบุญในครั้งนี้แล้ว นั้นตอนนี้เราเดินทางกันต่อเลยครับ เพื่อไปยังสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ที่หก วัดมหาเตงดอจี แบ่งปันวันเดินทางดีๆนะครับ กับเส้นทางบุญไหว้พระเก้าวัดในย่างกุ้งเมืองพม่าแห่งนี้นะครับ วันนี้เราอยู่วัดที่หกแล้ว วัดที่หกนี้มีความสำคัญมาก เพราะเขาบอกว่าถูกสร้างขึ้นเมื่อตั้งแต่สมัยพุทธกาลนะครับ วัดนี้ชื่อยะฮันดาเต็งดอจี เป็นยังไงแบ่งปันวันเดินทางจะพาทุกท่านเข้าไปสักการะวัดที่หก เส้นทางมหาบุญไหว้พระเก้าวัดย่างกุ้งประเทศพม่าครับ ตอนนี้นะครับเส้นทางบุญบนพม่านะครับหรือเมืองย่างกุ้งเราเดินทางมาถึงวัดที่หกแล้วเกินครึ่งนะครับเราเกินครึ่งทางมาแล้วมาถึงวัดนี้เดี๋ยวเบียร์ต้องสอบถามพี่กวางนะครับว่าวัดนี้ชื่ออะไรและมีความสำคัญยังไงครับพี่กวาง
นี่ครับวันนี้ก็ชื่อว่ายหันดาเต็งดอจีนะไอ้คำว่ายหันดาก็คือเป็นภาษาบาลีถ้าเป็นภาษาไทยก็คืออ่าพระอรหันต์
ครับ ครับ พระอรหันต์อ่าครับ
อ่าเต็งดอจีก็คืออุโบสถ
อุโบสถเต็งจีนี่คืออุโบสถใหญ่เลยใช่ไหมครับอืมครับ
อ่า ใช่ครับ อ่า อ่าแล้วนะครับอ่าแล้วตอนในสมัยพุทธกาลนะแล้วก็จะมีอรหันต์สององค์ที่พระเจ้าส่งมาแล้วก็เพื่อจะมาสร้างโบสถ์ที่ขึ้น
ครับ อืม
นะเพื่อลูกหลานของพระเจ้าเรา องคพระที่จะสร้างเจดีย์ชเวดากองนี้จะไม่จะให้บวชที่นี่
อ๋อก็คือตอนนั้นที่ในสมัยพุทธกาลเนี่ยเริ่มก่อสร้างชเวดากองนะครับคราวนี้เราก็ต้องหาพื้นที่ที่สร้างโบสถ์เพื่อประกอบพิธีกรรมทางพระพุทธศาสนาใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ ต้อง
ที่นี่ก็เลยกลายเป็นพื้นที่ที่สร้างโบสถ์ขึ้นมาเป็นอุโบสถแรก
ครับ
อ๋อเป็นอุโบสถแรกตั้งแต่สมัยพุทธกาลนะครับอุโบสถนี้แต่ณปัจจุบันครับพี่กวางอุโบสถนี้ได้ถูกถอนแล้วเนาะ
ขึ้นทอนแล้วครับ
อ่าณปัจจุบันที่เราเห็นอยู่นี้นะครับก็คือเป็นเอ่อเขาดำรงรักษาไว้เพื่อให้พระพุทธศาสนาและก็ ชาวพุทธในพม่าและนักท่องเที่ยวเนี่ยได้เข้ามาสักการะนะครับเพราะว่าถ้ายังไม่ถอนเนี่ยที่เนี่ย จะเข้าได้เฉพาะผู้ชายครับผู้หญิงจะห้ามเข้านะยังไงเดี๋ยวเราไปสักการะกันครับพี่กวางครับนะครับ ที่ได้ถูกก่อสร้างขึ้นเพื่อทำพุทธเอ่อเขาเรียกว่าพิธีกรรมทางพระพุทธศาสนาณที่แห่งนี้หลักฐานยังคงอยู่ครับเพราะว่าถูกถอนโบสถ์ไปแล้วเนี่ยยังทิ้งหลักฐานไว้นั่นก็คือเขตพัทธสีมาหรือหลักหมุดพัทธสีมาอยู่ด้านข้างของเบียร์นะครับอ่าแต่อย่างที่ว่าถ้ายังไม่ถอนโอกาสที่จะทำให้สตรีเพศเข้ามาได้สักการะพระในบริเวณนี้ก็คงเป็นที่ลำบากก็เลยได้ถูกถอนออกไปนะครับเพื่อให้ทุกคนได้เข้ามาแล้วชื่นชมบารมีแล้วสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในพระพุทธศาสนาดินแดนแห่งพม่าแบ่งปันวันเดินทางครับ